สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ คันนี้เป็นรถ Mazda 3 Mazda 3 ตัวนี้เป็นตัว Top สุดเลยนะคะ มี Airbag ถึง 6 ลูกกันด้วยกัน มี ABS นะคะ เกียร์ออโต้ หลังคาสลูปนะคะ ปี 07 นะคะ สีสวย พร้อมใช้งาน 100% เลยค่ะ ราคาเงินสดนะคะ 135,000 บาท ลดได้นะคะ เงินสดลดได้ เงินผ่อนก็ดาวเพิ่มอีก 29,000 นะคะ เครื่องเกียร์ดีมากนะคะ ช่วงล่างดี แอร์เย็นฉ่ำนะคะ สีสวย ภายในสะอาดนะคะ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานขึ้นลงปกติหมดเลย เครื่องเสียงใช้ได้นะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ หน้าหลังเดิมๆ ไม่มีชนหนัก มาพร้อมกับยาง และแม็กขอบ 16 จะทรงสวยๆกันเลย ภาษีปี 63 นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนครบพร้อมโอน นี่นะคะหลังคาสลูป เกียร์ออโต้นะคะ ได้ทั้งสดและผ่อน ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะทักเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเคยนะคะ โดยรวมคือสภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะ ซื้อไปใช้งานได้ยาวๆเลยสวยๆแบบนี้นะคะ วันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ